สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อจ้ะ มากินตำซั่วนำกันจ้ะ วันนี้มีผักด้วย มีญาติมาด้วย ญาติน้องอิง ใช่ไหม ว้าว พันผักจ้ะ อุ้ย คำใหญ่มาก
ผักอะไร
ผักสลัดค่ะ กินไหม น้องไม่มองอยู่ข้างนี้
ไม่เอา
อือหือ เคี้ยวแฮงบ่ได้จ้ะ ปวดฟัน <laughs> เนี่ย ทำไม พัน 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 แล้วก็
เผ็ด
เผ็ดไหม
เผ็ด
พริกกี่เม็ดคะ
4 เม็ดค่ะ
นัวมาก
ห้ามกินของน้องนะ
ค่ะ ผักสดๆ จบกรอบๆ จ้า
รถพยาบาล
รถอะไรนะ
รถพยาบาล
พยาบาล แซ่บไหมคะ
แซ่บจ้ะ
น้องบอกว่าอะไรนะ
แซ่บจ้ะ
น้องบอกว่าน้องอยากกินส้มตำตั้งแต่ตอนไหนนะ
เที่ยง
<laughs> คนอะไร อยากกินส้มตำ
เห็นไหม โอ้ย